กราบสวัสดีทุกคนนะฮะ อยู่กับผมในคนเดิมนะครับ กับเกมใหม่อีกแล้วนะฮะ ชื่อเกมว่า Three Kingdom Origin นะครับ หรือสามก๊กยุทธจักรแห่งขุนพล นั่นเองเนาะ ก็เป็นเกมใหม่ล่าสุดที่กำลังเปิดอยู่ในช่วง Close Beta หรือว่า ซี บี ที นั่นเองนะครับ ก็เหมือนจะเป็น เซิร์ฟ ซี นะ มี หลากหลายภาษาเลยจากที่มีคนพิมพ์บอกในแชทก็จะเอาคร่าวๆที่จำได้แล้วกันนะ อินโด ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ เกาหลีใต้ ฮ่องกง ไต้หวัน ไทย มั้งประมาณนี้นะครับ ก็ผมเนี่ยเล่นไปได้สักพักแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง อ่ะภาพรวมของเกมนะครับว่า มันน่าเล่นไหม สนุกไหมแล้วมันเป็นเกมคุ้นหน้าคุ้นตาแค่ไหนที่เราจะพูดถึงกัน คลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับ แต่คิดว่าน่าจะประมาณสัก ยี่สิบ นาทีแล้วกันนะครับ ผมจะพูดไปเรื่อยๆ ไม่มีสคริปต์เหมือนเดิมนะครับ ก็เข้ามาคือก็จะมีแบนเนอร์บอกเป็นกิจกรรมต่างๆ แน่นอนครับมีภาษาไทยแล้วก็ภาษาไทยเนี่ยฟอนต์เอยอะไรเอยก็ค่อนข้าง
非道不行，
สละสลวยนะครับ
非义不言。
ค่อนข้างอ่านง่าย ตัวอักษรค่อนข้างชัดเจนนะครับ พอเข้าเกมมาเนี่ยเพื่อนๆก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ หน้าตาคุ้นๆ เหมือนเกมนั้น เหมือนเกมนี้ เอ๊ะ มันยังไงกันนะ ใช่ครับ มันเหมือนกับหลายๆเกมที่ เพื่อนๆเคยเล่นนะครับ ผมจะไม่ขอพูดถึงชื่อเกมนั้นๆละกัน เพราะว่าใครที่ติดตามช่องผมอยู่เนี่ยก็น่าจะพอเดาได้ว่ามันเป็นเกมประเภทไหนเพื่อ เพื่ออ่าให้เกียรติกับเกมใหม่ด้วย เขาไม่ได้จ้างนะ แต่ว่าไหนๆก็พูดถึงเกมเขาแล้ว ไม่อยากจะให้มีชื่อเกมอื่นติดมานะครับ ก็กับ Three Kingdom Origin นั่นเองนะ โอเค พอเข้ามาแล้วก็จะเป็นเมืองแบบนี้นะครับ อ่า เป็นเมืองแบบนี้แล้วก็วิธีเล่นก็คือเราจะต้องตีพื้นที่ต่อเส้นทางเพื่อยึดทรัพยากร รวบรวมทรัพยากรนะครับ อ่ะ ก่อนที่เราจะพูดไปอีกนิดนึง ผมได้ไลฟ์ไปแล้ว สองชั่วโมงครึ่ง ใครอยากดูสดๆไปดูในไลฟ์ย้อนหลังได้ ดูสดๆตรงไหนวะเนี่ย ตรงนั้นจะมีพูดถึงเกือบทุกสิ่งทุกอย่างและทดลองนู่นนี่นั่นเลยนะครับ โอเค ก็หน้าตาประมาณนี้ครับ ภาพโดยรวมก็ถือว่าสวยงามนะครับ เข้าเมืองมาก็จะมีการอัปเกรดเมืองสร้างเมืองนะครับ ผมแนะนำถ้าอยากจะเล่นจริงๆทำตาม quest ครับ มันจะมี quest บอกอยู่แล้วว่าเราจะควรจะอัพอะไรให้ถึงเลเวลเท่าไหร่นะครับ ก็เล่นตาม quest ได้เลยนะฮะ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวขุนพลกันบ้าง ขุนพลก็อ่ะดูที่หนังสือภาพ
乾隆勿用，
นี่
杨
ตัวขุนพลก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ มีค่า status Strength Int Leader นะครับ ค่า Siege ค่า Dex แล้วก็ค่า Force นะครับ อ่ะมันก็จะมีบอกหมดเลยว่าแต่ละอย่างทำอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกกันอีกที ถ้าเพื่อนๆเห็นค่า Dex แล้วก็จะพอคล้ายๆกับเกมใดเกมหนึ่งที่เป็นค่า speed นะครับ โอเค
今日乃国家之事，
ตัวละครก็ถือว่า
吾不敢以私。
สวยงาม
宁叫我负天下人，
อ่านี่โจโฉ ค่า skill ครับนี่ฮะก็จะมีบอก
休叫天下人负我。
มีเรื่องของคลาสทหารด้วยนะครับ บวกอะไรอะไรยังไง ปลดล็อกนะครับ มีอ่าเพิ่ม option ต่อสู้ของคลาสทหารด้วยนะครับ อ่าก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็จะลองอ่ะสไลด์ให้ดูแล้วกันครับตัวละคร
老当益为贤为德，吾虽不及逵快，
ค่อนข้างสวยงาม
匹马纵横天下。
เออ ม้าเฉียวอยู่หั่นนะ อ่า มันคงอาจจะมี
一顾倾人城，
ม้าเฉียวอยู่
再顾
จกกกด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ
倾人。
大家喝酒。
เอาให้ดูคร่าวๆแล้วกัน
众将随我坚守无论如何。
นะ ประมาณนี้ เพื่อนๆสามารถโหลดมาเล่นได้เลยนะครับ แต่รู้สึกว่าจะรองรับแค่ Android ตอนนี้นะสำหรับ ซี บี ที นะครับ โอเค อ่ะ นี่คร่าวๆผมสุ่มได้กวนอูมา
大丈夫既领重任，
โอเค
无死方休。
อ่ะ อันนี้คือเกี่ยวกับขุนพลนะครับ ที่ให้มาตอนแรกเนาะ แล้วก็มาดูของเกี่ยวกับรายละเอียดขุนพลกันบ้างนะครับ
大丈夫既领重任，
ขุนพลเนี่ยก็
无死方休。
จะมีคุณสมบัติตามดังนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมี status อย่างที่แจ้งเมื่อกี้คลาสทหารเลเวลนะครับ ค่าเหนื่อยของตัวขุนพลเนาะ แล้วก็ skill หลัก skill ย่อยนะครับ ซึ่ง skill ย่อยเกมนี้เนี่ยจะใช้เป็น item ครับ แล้ว item เราจะหาจากไหน อันนี้เราจะพูดถึง item ต่อเลยนะ เพราะว่ามันต่อเนื่องจากขุนพลเนาะ item เราจะหาจากไหนก็เป็นระบบ item เนาะ เราหาได้จากการย่อย ขุนพลครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเกมอื่นๆ การย่อยขุนพลเนี่ยจะได้รับ skill นั้นๆมาใช้งานถูกไหมครับ แต่ว่าการย่อยขุนพลเกมนี้เนี่ยจะได้รับเป็นอุปกรณ์ครับ อ่า อุปกรณ์ ซึ่งมันมีข้อดีตรงที่ว่าถ้าเกมอื่นๆเนี่ยพอเราย่อยขุนพลแล้วได้ skill มาปั๊บ เราจะต้องไปวิจัย skill นั้นๆนะครับ เพื่อเอามาใช้งานถูกไหมแต่ว่า
人当出，必不义。
เมื่อเราทำการย่อยเจ้าพวกนี้แล้วเอาขุนเอา skill มาเลยอ่ะผมจะย่อยฮัวหยงแล้วกันนะครับ
不斩众诸侯首级，吾叹囊取物。
ผมจะเอา skill ขวานเหล็กหลอมของฮัวหยงมาใส่อ่ะผมจะย่อยเลยนะ กดคืนสถานะนะครับ การย่อยเอาอุปกรณ์เนี่ยก็คือเราสามารถเขาเรียกว่าเป็นการคืนสถานะของเกมนี้นะครับ เราสามารถมาดูที่สมบัติแล้วมันก็จะบอกว่าอ่ะเนี่ยเรามีสมบัติอันไหนสามารถคืนสถานะได้บ้างนะครับ ซึ่งขุนพลสีม่วงเนี่ยจะสามารถ
不斩众诸侯首级，
คืนสถานะได้สองอันอ่า
吾叹囊取物。
เห็นป่าวว่าฮัวหยงเนี่ยมีถึงสองแบบด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องหาหัวหยงสองหัวหยงถุยหัวหยงสองตัวนะครับ อย่างนมม้าเนี่ยจะติดสถานะผิดแผนแล้วก็ทำให้โบนัสการโจมตีทั่วไปแรงขึ้นนะครับ แต่ผมจะเอาขวานเหล็กหลอมเนาะ เพราะว่า เขาจะสร้างความเสียหายแรงขึ้นหนึ่งตัวมากแรงเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเรามี strength สูงกว่าความเสียหายจะแรงขึ้นอีก หนึ่งจุดห้า เท่าอ่ะผมจะย่อยปุ๊บกดคืนสถานะได้เลย แล้วก็จะได้รับขวานเหล็กหลอมมาเลย โดยไม่จำเป็นจะต้องไปวิจัยอะไรเลยนะครับ เราได้มาเลยครับ ใช่ครับเพื่อนๆ เราได้รับมาเลยนี่นะครับ ผมได้ขวานเหล็กหลอมมาแล้วเนาะ แล้วข้อดีของเกมนี้คือมันสามารถกดคืนกลับได้ นี่ครับ คืนกลับไปเป็นฮัวหยงได้ครับ เออ คืนกลับได้อะผมจะลองคืนกลับฟรีให้ดูแล้วกันนะครับ ปึ๊บนะยืนยันคืนกลับหรือไม่ ยืนยันคืนกลับครับ ผมก็ได้ขุนพลฮัวหยงกลับมา เหมือนเดิม เห็นไหมอ่ะผมจะลองลองกลับไปย่อยอีกทีหนึ่งนะ ย่อยครับ ปึ๊บ อ่ะแล้วผมไปดูซิว่าถ้าผมจะกดคืนกลับ อ่ะมันก็จะติด cooldown เจ็ดวันเห็นไหมครับ แต่ถ้าเราจ่ายเหรียญทองนะครับ ก็คือเงิน cash นั่นเอง คือเติมเงินนะครับ ก็จะสามารถคืนกลับได้เลยเนาะประมาณนี้เอาให้ดูคร่าวๆนะครับ โอเค แล้วก็อ่านี่คือเกี่ยวกับระบบสมบัตินะ ซึ่งผมแนะนำเป็น trick เล็กน้อยแล้วกันนะครับในในยังไม่เปิด open เลย trick แล้วนะ ก็คือเวลาเราสุ่มอ่ะอ่ามันก็จะมีตู้สุ่มใช่ไหมเราจะสามารถใช้เหรียญทองแดงเนี่ยสุ่ม พวกนี้ได้ถูกปะพอสุ่มมาก็ได้ขุนพลสีเขียว ขุนพลสีฟ้า ขุนพลสีม่วง จะได้รับแต้ม skill นะครับ แต้มค่ากลอุบายอ่ะผมขอเรียกค่ากลอุบายให้นะให้มันตรงกับเกมเขาแปลมานะครับ เราสามารถไปรับแล้วก็ย่อยได้ แต่ก่อนก่อนที่เราจะย่อยหรือแยกขุนพลเนี่ยเพื่อเอาค่ากลอุบายเนี่ย ผมแนะนำให้มาดูทรงสมบัติก่อนว่ามีขุนพลตัวไหนที่ยังไม่ได้คืนสถานะเอา skill บ้าง ง่ายๆ คือตัวไหนซ้ำก็คืนสถานะเอา skill มาให้หมดนะครับ เรียนรู้ให้มันครบๆเอาไว้เนาะเพราะว่ามันเรียนรู้ได้หมดเลยนะครับเนี่ยอย่างอันนี้ผมสามารถคืนสถานะได้เห็นปะเพราะว่าผมมีตัวอยู่ถูกไหมครับเออแต่ว่าผมยังไม่คืนเพราะว่าผมนั่งอ่านอยู่แล้วยังไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยเก็บตัวละครไว้ก่อนเผื่อเอาไปเล่นนั่นเองนะครับ แล้วก็การเก็บตัวละครเนี่ยมันส่งผลถึงอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยที่ต้องใช้งานนะครับ โอเค คราวนี้อ่ะพอเราได้มาปั๊บเราก็ทำการไปรับค่ากลอุบายครับอ่ะผมเพราะว่าผมไม่มีเนี่ยผมก็เอาค่ากลอุบายมาครับปุ๊บทำการแยกขุนพลครับ ผมก็แยกขุนพลไปปึ๊บเอาค่ากลอุบายครับอ่ะตัวสีฟ้าด้วยเพราะตัวสีฟ้าบางตัวเนี่ยผมทำผมทำ skill ไปหมดแล้วเนาะเอาทำอุปกรณ์ไปหมดแล้วนะครับอ่ะคราวนี้ก็เหลือแต่ตัวสีม่วงเราก็เก็บไว้ก่อนเนาะได้ค่ากลอุบายมา ผมก็เอาไป up ครับ
持有物
ใช่ครับผมเอามา up เสี่ยวเกี้ยวอ่ะ
周郎顾。
up ครับจึ๊บอ่าขาดอีกนิดนึงอ่ะผมไปเอาเพิ่ม เพราะผมมีเงินอยู่หกหมื่นอ่ะเอาไว้ก่อนละกัน
持有物
ปึ๊บประมาณนี้
周郎顾。
แล้วก็อ่ะพูดถึงค่ากลอุบายแล้วทำไมผมถึงบอกว่าเราไม่ควรย่อยสีม่วงทิ้งเพราะว่าพอเราเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยระบบรัฐกิจเนี่ยมันจะมีเรื่องของคดีความอันนี้ก็จะคุ้นๆถูกไหมครับอาจจะคุ้นๆนิดนึงก็คือเราสามารถส่ง อ่าตัวละครของเราเนี่ยไปหาไอเทมได้นะครับก็คือเนี่ยเขาต้องการขุนพลสีม่วงสามตัว ธนูสามตัวแล้วก็เป็นก๊กกลุ่มสามตัวนะครับอ่ะเนี่ยผมมีธนูหนึ่งตัวอ่าได้แล้วหนึ่งตัวนะ สีม่วงหนึ่งตัวเห็นไหม แล้วก็ผมต้องการธนูอีกตัวหนึ่ง อ่ะคราวนี้ผมต้องหาก๊กกลุ่มสองตัวอะไรก็ได้ครับ เห็นปะ เนี่ยเห็นไหมครับครบแล้วแล้วจะได้ อัตราส่วนผสมก็คือรางวัลเพิ่มขึ้นเป็นอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไปนะครับเห็นไหมว่าได้รางวัลแม่ทัพ อี พี ของตัวละครนะครับแล้วก็ อ่ะตั๋วสุ่มเพิ่มเป็นสี่ใบเห็นไหมครับจากหนึ่งใบผมก็ทำการส่งไป แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการส่งสองชั่วโมง อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครเนี่ยยิ่งเป็นสีม่วงเนี่ยพยายามเก็บไว้ก่อนถ้านอกจากเรามีตัวซ้ำเราก็เอาไปย่อยเป็นอุปกรณ์ขุนพลได้นะครับหรือถ้าไม่ซ้ำก็ไม่เป็นไรก็เนี่ยเก็บไว้ก่อนไม่ต้องรีบนะครับเอาไว้ใช้เราจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์นั้นจริงๆนะครับเราค่อยย่อยนะครับอย่างอันเนี้ยใช้ม่วงสองตัวหอกสองตัวแล้วก็งอกกอ่าอ่ามีงอกกตัวหนึ่งเป็นไต้เกี้ยวนะครับอ่ะแล้วก็เราต้องหาหอกตัวหนึ่งถูกไหมแต่อันเนี้ยมันต้องใช้งอกกสองตัว อ่ะซึ่งผมมีไหมไม่มีแล้วถูกปะต้องเป็นหอกตัวหนึ่งแบบนี้ แล้วก็งอตัวหนึ่งถูกปะ อ่ะได้เห็นไหมผมก็ทำการจัดการส่งไป นี่ครับอันนี้ล่ะ อันนี้ใช้ธนูอ่ะแล้วก็วีก๊ก อ่ะปึ๊บ ต้องหาธนูวีก๊กอีกตัวหนึ่งซึ่ง ซึ่งดูแล้วผมไม่มีนะครับเห็นปะผมขาดธนูวีก๊กตัวหนึ่ง อะไรประมาณนี้มันก็ไม่ยากนะเราแค่ไปสุ่มครับ เออเพราะว่าอันเนี้ยมันต้องการมันต้องการ สีสีอ่ะมันต้องการสีม่วงสองตัวเราสามารถใช้อันนี้กับอันนี้ได้ถูกปะเราแค่ไปหาวีก๊กอะไรก็ได้ที่เป็นธนูครับผมก็ไปทำการสุ่ม อ่ะผมอ่ะผมจะสุ่มอันนี้เลยเพราะว่าผมมีเหรียญทองอยู่แล้วก็มีป้ายอยู่นะครับผมจะสุ่ม ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ปึ๊บอ่ะได้พัวเจียงผมจะซื้อหนึ่งครั้ง ปึ๊บ ปึ๊บ นะสุ่มสิ ยังขาดสิบสี่เหรียญทอง อ่ะผมจะสุ่มนะ ห้าครั้ง ปั๊บปั๊บอ่ะเกลือเลยมีธนูไหมอ่ะมีธนูตัวหนึ่งเห็นปะ แต่ไม่ต้องเป็นธนูวีก๊กนะอ่ะผมสุ่ม ไหนก็สุ่มให้ดูแล้วก็สุ่มให้ดูครับคือ ทุกห้าครั้งเนี่ยจะการันตีสีม่วงครับพอครบสามสิบครั้งก็ได้สีทองครับเออสามสิบครั้งได้สีทองจากที่สุ่มมานะ จากที่สุ่มมาครับเออประมาณนี้แล้วก็อ่ะเดี๋ยวผมจะมาสุ่มอันนี้ ผมแค่ต้องการอ่ะผมได้แล้ววีก๊กนี่ครับครบแล้วผมก็ มาเล่นรัฐกิจก่อน ไม่จำเป็นต้องรีบย่อยไงเพื่อนๆนี่ครับ ใส่ไปหนึ่งตัวแล้วผมต้องการสีม่วงสองตัวถูกไหมครับผมก็หาสีม่วงแบบนี้เห็นไหมครับว่าได้แล้วก็ส่ง ตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะ refresh สิทธิ์ของ refresh ของวันนี้ refresh ฟรีถ้าเราเล่นเสร็จแล้วเราก็แค่ refresh หาอันใหม่มาเล่นครับประมาณนี้อ่ะพูดถึงรัฐกิจเฉยเลยนะครับก็บอกแล้วว่ามันสดเนาะโอเค คราวนี้ไปดูฉากต่อสู้กันบ้างนะครับไปดูฉากต่อสู้กันบ้างเนาะก็เดี๋ยวผมจะไปตีแร่สี่ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็น่าจะมีแร่สี่แถวนี้อยู่อ่ะเป็นอันนี้เราสามารถส่งลาดตระเวนได้นะครับเสียตำเหรียญทองแดงสองร้อยครับ ปึ๊บอ่ะแล้วเราก็มาออกศึก กดออกศึกครับจัดสรรทหาร ใส่ทหารให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาดูออกศึกกันซึ่งระบบการออกศึกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการแพ้ทางชนะทางนะครับ เราจะใส่ขุนพลได้สี่ตัวนะครับแล้วก็เราจะสามารถ ใส่รถตีเมืองได้หนึ่งคัน ซึ่งเดี๋ยวพอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยระบบจะสอนนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เราเดินทัพเนี่ย เราจะต้องใช้ค่าสุรศึก <laughs> สุรศึกก็คืออารมณ์เหมือนขวัญกำลังใจอ่ะยิ่งเราเดินเยอะเนี่ยเราจะ ใช้ค่ากำลังใจหรือสุรศึกเนี่ยผมเรียกว่าสุรศึกเลยนะเออเยอะขึ้นนะครับยิ่งเราเดินไกลก็จะติดลบไปเรื่อยๆแล้วเมื่อเราติดลบเนี่ยพลังโจมตีโดยรวมเราก็จะเบาลงนะครับประมาณนั้นเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับอ่ะหอกนี่อันนี้คือหอกชนะทางม้าถูกปะแล้วก็ม้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาม้ากับม้าไปชนกันไว้ก่อนเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราไม่ค่อยมีตัวละคร รับนะผมหอกจริงๆหอกมันแพ้ทางธนูเราต้องเอาหอกไปชนม้าถูกปะแต่ผมจะเอารับตรงนี้แหละเออแล้วผมก็เอาเสี่ยวเกี้ยวต่อท้าย อ่ะเอาจูกัดกินยืนนี่แล้วกันนะครับ ประมาณนี้อ่ะแล้วกดออกศึก มันก็จะเดินไป เห็นไหมครับว่า มันก็จะมีค่าสุรศึกลดลงเรื่อยๆนะ ก็ส่งทัพออกไปลุยครับแค่นั้นเลย เออคุ้นๆเนาะ เออคุ้นๆเนาะก็จะส่งออกไปตีแร่ครับพอเราตีเสร็จก็จะเป็นรายงานศึก แล้วก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ ครับ มันก็จะมี combo หลากหลายครับทั้งเป็น combo กระบวนทัพเดี๋ยวเพื่อนๆสังเกต อ่าตัวของงักจิ้นพุ่งไปนะเพื่อนๆดูนะ เพราะว่ามันมีการกระบวนทัพด้วยครับบุกทะลวงอ่า เป็นการบุกทะลวงเข้าไปก็จะมีเอฟเฟกต์บุกทะลวง เกมนี้ก็จะแยกย่อยเป็นการโจมตีหลากหลายประเภทครับมีการบุกทะลวงโจมตีทั่วไป combo skill การใช้ Active Skill Passive Skill อ่าหลายอย่างเลยนะครับถ้าเล่นมาก็จะพอเข้าใจซึ่งเกี่ยวกับเรื่องการโจมตีเนี่ยเดี๋ยวผมทำไกด์ให้ดูละกันอีกทีหนึ่งอันนี้คือ รวมๆครับอ่าพอเนี่ยมันจะสู้เป็นวินาทีครับการต่อสู้จะเป็นวินาทีไม่ใช่รอบโจมตีนะครับมีเรื่องของ speed มีเรื่องของการโจมตีธรรมดาออก skill นู่นนี่นั่นว่ากันไปนะครับมี effect skill ที่ค่อนข้างหลากหลายเพื่อนๆก็ต้องอ่านค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ศึกษากันดูไป มีแพ้ทางชนะทางครับหอกหอกชนะม้าม้าชนะธนูนะครับธนูชนะหอกแล้วก็ไล่กันไปประมาณนี้นะครับ skill ก็จะสู้กันเป็นวินาทีต่อวินาทีเลยไม่ใช่เป็นรอบต่อรอบนะใครที่เล่นเกมก่อนหน้านี้มาก็น่าจะคุ้นๆนะครับโอเค เอาให้ดูกันนะครับก็จะมีสถิติบอกนะครับสกง skill ขบวนทัพ ข้อมูลอ่าก็มาใครที่ชอบอ่านก็มาลองอ่านดูกันได้นะครับโอเค มาลองดูกัน ประชึบพรึบ แล้วก็แพ็กเกจ เพียบนะครับคือผมอยากจะบอกก่อนว่าที่ผมอ่านเนี่ยเป็น closed beta การเติมเงินตอนนี้จะได้รับกลับเป็นสองเท่านะครับตอน Open Beta นะมันมีแพ็กเกจอยู่ นะครับ มันมีแพ็กเกจอยู่นะครับกดดูที่อันนี้ แล้วก็เติมเงินครั้งแรกผมได้ไต้เกี้ยวนะครับผมจัดไปแล้วสามสิบห้าบาทนะครับแล้วก็มีสะสมปุ๊บเลยจูลงจูลงก็ว่ากันไปนะครับก็มาลองดูกันได้เนี่ยเติมเงินคืนได้ คืน เนี่ยรับคืนเป็นตำลึงทองสองร้อยหกสิบสี่ตำลึงทองนะครับเติมเท่าไหร่ก็ได้คืนกลับไปนะครับโอเคอ่ะผม จบ quest พอดีนะครับแล้วก็อ่ะมาลองดูวันนี้อ่ะผมใช้เสี่ยวเกี้ยวพอดีนะครับ มาลองดูกัน ฉากต่อสู้ครับผม เกมนี้ก็จะเป็นแนว วอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับคิดว่าแบบนั้นต่อทางตีกันนะครับแต่เราสามารถส่งทัพเดินนอกเส้นทางได้นะครับก็คือไม่จำเป็นจะต้องต่อทางขนาดนั้นแต่เราสามารถส่งทัพเดินเดินไปเดินมาได้นะครับ นะครับ การต่อสู้ก็จะสนุกหน่อยอองลองกับจูกัดกินก็สบายๆครับใช้ skill ครับ
也不差哦。
แรงไม่แรงก็ไปอ่านคัมภีร์ดูไปอ่าน skill ดูครับ เกมนี้ skill ค่อนข้างหลากหลายจริงๆครับ เออมันเหมือนแบบ ผสมกันเกือบทุกเกมอ่ะเอามารวมกันในเกมนี้ครับอ่าเข้าร่วมพันธมิตรแล้วโอเคเหมือนจีนจะรับผมเข้ากิลนะ ตามนั้น อ่าเดี๋ยวผมจะลองส่งทัพ เดินเล่นดูให้ดูนะครับ อ่าผมทำการเกณฑ์ขุนพล ปั๊บให้ใต้เกี้ยวแล้วกันนะ แล้วก็อ่ะก่อนการจัดทัพก็จะมีค่า cost ด้วยนะครับ ค่า ซีพี
大丈夫机灵重任，
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะจัดทัพมั่วซั่วไม่ได้
死方休。
และต้องคำนึงถึงค่า ซี พี ด้วย ซึ่งค่า ซี พี จะได้มากขึ้นหรือน้อยก็อยู่การที่อัพตำหนักเมืองนะครับ ก็คือเนี่ย วิหารเนี่ยอยู่ที่วิหารเลยนะ เออ ก็ต้องมาอัพวิหารนะครับ ตามนั้นก็อัพกันไป เออ ถ้าใครเคยเล่นเกมประเภทนี้จะเข้าใจครับ เพิ่ม เพิ่มค่า ซี พี ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งน่าจะใส่ได้ถึง ยี่สิบ ซี พี นะ เออ น่าจะใส่ได้ สี่ ตัวครับ น่าจะประมาณ ยี่สิบ ซี พี เพราะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ห้า ซี พี นะครับ เออ ประมาณ ห้า ซี พี ป่ะ โห หก ซี พี เลยนะ เออ หก ซี พี ก็ต้องลองดูกันไปครับ ผมก็เล่นมาสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะพอได้ครับ พอได้ แล้วก็เกมนี้เป็น C อย่างที่บอก อ่ะ ผมจะลองส่งทัพเดินเล่นดูนะครับ อืม แต่เหมือนจะเดินไม่ได้ปะเนี่ยเขาผมส่งทัพเดินไม่ได้นะ นี่ครับ เดินทัพ อ่ะ เหมือนจะเดินได้ จะเดินได้กับพื้นที่ที่เราต่อไปนะ เออ อ่ะ ผมจะลองเดินทัพ มาตรงนี้เห็นปะมันเดินได้เห็นปะ อ๋อ นี่นี่นี่กดต้องกดตรงทางผ่าน ตรงนี้ก่อน อ่า แบบนี้ครับ นี่นะ หน้านี่ไงเดินทัพได้จริงด้วยครับเพื่อนๆ อ่า ผมลืมครับ มันมีระบบทางผ่านตรงนี้นะครับ เราสามารถเดินทัพตามถนนหนทางได้ครับ อ่ะ ผมมีเพื่อนแล้ว อ่ะ ผมมีเพื่อนแล้ว ผมจะลองเดินทัพเล่นดูแล้วกันนะครับ อ่ะ กดตรงนี้เดินได้หรือเปล่า ขอลองเดินดูหน่อย น่าจะเป็นที่เป็นยกสูงเนี่ย สามารถเดินทัพได้เห็นปะ เออ ตามถนนหนทางครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเดินมาตรงนี้ดูอ่ะ โดยใช้เจ้านี่เดินทัพ สุรศึกลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้แค่ค่าเหนื่อยสิบเองนะ เออ ใช้แค่ค่าเหนื่อยสิบอ่ะ ผมกดเดินครับ ปึ๊บ อืม เดินได้จริงๆครับ ก็เหมือนอารมณ์แบบเดินเปิดแผนที่หรือเปล่า เพราะว่าเดินไปแล้วก็ไม่น่าจะตีได้นะ เออ เดินไปแล้วไม่น่าจะตีได้ครับ ต้องมีพื้นที่ต่อ ถึงจะสามารถ ตีได้หรือเปล่า อ้าว ตีได้เฉย อ้าว ยึดได้เหรอ โจมตีได้แต่ยึดพื้นที่ไม่ได้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ เออ อ่ะ เดี๋ยวผมลองถอยกลับดูแล้วผม ลองเดิน
其有物，
ลองเดินใหม่ดูครับ
周郎顾。
อ่ะ คนจริงมันต้องเรียวฮะเพื่อนๆ <laughs> อ่ะ ผมจะลองตีแร่สี่ที่ไม่ได้ต่อพื้นที่ดูแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้พื้นที่แต่ว่าอาจจะได้เป็นเลเวลอีกตัวละครมาก็ได้นะ อ่ะ ผมจะลองตี อันนี้ดูแล้วกัน อ่ะ แร่สี่อันนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีพื้นที่ติดนะ เห็นปะ อ่ะ ปึ๊บ หอก หอก ม้า อ่ะ ผมต้องขยับมาแบบนี้นะครับ โอเค ผมเอา โอ้ อันนี้ไปรับแล้วกันอ่ะ เพราะว่าถ้าเราเอางักจิ้นไปรับโจหองตรงๆเนี่ยผมว่าเละนะเออผมว่าเละ อ่ะประมาณนี้ อยากลองดูว่าตีได้หรือเปล่าครับอาติดเหนื่อยแล้วผมส่งทัพเล่นไม่ได้แล้ว อ่ะ ก็น่าจะเป็นการเดินสำรวจครับก็ค่อนข้างยืดหยุ่นดีนะ แล้วก็ ประวัติศาสตร์อะไรพวกนี้ครับของรางวัลรับได้พึบมากคือกิจกรรมในเกมเนี่ยระบบในเกมเนี่ยก็ค่อนข้างแจกเยอะอยู่แล้วนะครับ อืม จากที่ผมมาลองดูครับศูนย์การค้าก็เป็นตลาดเทรด อ่ะร้านค้า ใช้เหรียญทองแดงแลกได้ครับเทคโนโลยีก็จะปลดไปตามค่าพลังของเรานะครับกิจการเมืองก็คล้ายๆกันนะครับย้ายเมืองเริ่มใหม่กฎอัยการศึกก็คือคุ้มครองนั่นเองนะครับคดีความเซ่นไหว้ก็คือเอาตำอาเหรียญทองแดงนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรเยอะ ก็จะมี Battle Pass นะครับวรรณกรรมประวัติศาสตร์พวกนี้ก็ต้องมาลองนั่งกดๆดูนะเพื่อนๆแล้วก็จะมีรูปลักษณ์อ่ะ เมืองค่อนข้างสวยงามเลยนะ เออฉายา มานั่งดูครับตั้งค่าตั้งค่าภาษาไทย อ่ะกองกำลังอ่ะหกสิบ frame rate ซีอ่ะผมยังไม่ได้ปรับเลยเนาะ เออ ทุนทุนระยะทางอะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยมาลองศึกษากันดูแล้วกันนะครับ โอ้ลื่นปื๊ดเลยครับพอหกสิบเฟรม ภาพลื่นพุทตีได้เลยเหรอ จริง ไม่ต้องต่อพื้นที่ก็ตีได้เลยเหรอหรือว่าเพราะว่าเราสามารถตีพื้นที่ที่อยู่ในเขต ในเขตเนี่ยแสงสว่างได้เหรอ หรือตีพื้นที่ที่อยู่ในเขตถนน เพราะว่ามันติดถนนไง เกี่ยวปะ ไม่น่าผมว่าน่าจะเกี่ยวกับ พื้นที่ที่อยู่ในเขตมากกว่า เนี่ยมันน่าจะตีได้นะ ผมก็ต่อทางไปดิเพื่อนๆ เออ เออผมก็ต่อทางไปดิ <laughs> อันนี้เพิ่งรู้จริงเพราะว่าเล่นมาไม่ได้ทดสอบตรงตรงตรงหัวข้อนี้ครับผมตีต่อทางไปเรื่อยๆเลยครับเพื่อนๆ เออผมตีต่อทางไปเรื่อยๆเลยอันนี้คือโจรผ้าเหลืองเราสามารถส่งทัพมากวาดล้างได้นะครับอ๋อนี่เพิ่งรู้นะ เออเพิ่งรู้จริงครับ โอเคนะถือว่าแจ่มแมวมากๆนะครับ นี่ตีได้เลยเหรอ เออแล้วก็ต่อทางไปสิเออโง่ตั้งนานนะ <laughs> แสดงเลเวลครับแสดงทางเดิน อ่า โอเคอ่ะแล้วก็ทดสอบประมาณนี้ นะครับนี่ครับค่าพลัง โอเคเข้าร่วมพันธมิตรเนาะ แรกๆถ้าถามผมว่าตำลึง ตำลึงทองเอาไปทำอะไรก็ผมว่าก็สุ่มแหละเพื่อนๆไม่มีอะไรนะ เออไม่มีอะไรเขาเน้นสุ่มเน้นอะไรไปนะครับ ก็ระบบเกมคร่าวๆผมว่าน่าจะประมาณนี้นะหลักๆก็ ระบบการสร้างเมืองขุนพลสุ่มจัดทัพกระบวนทัพแล้วก็มีการลงเซตด้วยนะ ลงเซตขุนพลเวลาจัดกระบวนทัพแล้วก็ลงก๊กเดียวกันก็ได้โบนัสเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นเลยนะครับพูดง่ายๆว่าก็จะมี meta ตัวละครแตกต่างกันไปนะครับ
小乔做的裙子也不差哦。
เออ ประมาณนั้น อ่ะ
有卖熟。
แต่ก็อยู่ที่ความชอบนะในมุมมองผมใครที่ชอบเล่นเกมประเภทนี้ที่แบบอดหลับอดนอนก็ลองดูกันได้นะครับ ผมฝากไว้ประมาณนี้ดีกว่าเพื่อนๆเออผมฝากไว้ประมาณนี้ดีกว่าอ่ะถ้าหยุดล่ะ ปึ๊บอ๋อนี่ไงก็จะสำรวจพื้นที่ตรงนี้หรือตีได้เลยนี่ไงมันตีได้เลยนะ เออมันตีได้เลยนะ เนี่ยเพื่อนๆมันตีได้เลยจริงๆหรอ ตีได้เลยเหรอ ไม่ต้องต่อทาง ถ้าไม่ต้องต่อทางมันก็โอเคนะ เออไม่ต้องต่อทางมันก็โอเคนะ ถือว่าแจ่มนะนี่ผมเพิ่งรู้จริงๆนะเพื่อนๆนะ <laughs> โอเคนะ เออจัดว่าแจ่มแมวครับเอาว่าเดี๋ยวผมทำไกด์เรื่องเกี่ยวกับการโจมตีเมืองระบบฟังก์ชันตัวละครเนี่ยแบบเนี้ยไอ้พวกเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยให้ดูอีกทีนึงแล้วกันครับแบบส่วนลึกอีกทีนึงแล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็มีหลากหลายอย่างที่ผมยังไม่ค่อยรู้นะครับแต่ดูจากการเล่นแล้วมันค่อนข้างคล้ายๆกัน เออมันค่อนข้างคล้ายๆกันนะ อ่ะผมสั่ง อันนี้ปราบกบฏแล้วกันนะครับ ออกศึก อ่ะ เพราะว่าอันนี้มันโอ้สองพันสี่ไหวสบายมันเป็นแค่โจร โอเคฝากไว้ประมาณนี้นะครับคลิปนี้จะได้ไม่นานมากถ้าสงสัยอะไรพิมพ์ได้เลยตอนนี้ช่วง ซี บี ที อยู่ก็เข้ามาลองเล่นกันได้เติมเงินช่วง ซี บี ที ได้รับสองเท่าใน โอ บี ที นะลองอ่านรายละเอียดตรงแพ็กเกจได้นะครับเพื่อนๆมันจะมีบอกอยู่นะเนี่ยผมเติมไปก็ได้คืนสองเท่านะครับนิดหน่อยนิดหน่อยก็อุดหนุนเกมกันไปก็มาลองดูกันได้เอาไว้ ใกล้ๆ โอ บี ที ก็น่าจะผมอาจจะทำไกด์ให้เพื่อนๆศึกษากันดูเบื้องต้นอาจจะมาพูดถึงขุนพลแหละเออขุนพลมันเก่งกาจยังไง
今日乃国家之事，吾不敢以私废公。
อุปกรณ์ที่มันกดคืนสถานะแล้วมันมีอะไรดีบ้างนะครับเรื่องของค่า status อะไรยังไงก็ตามแต่เกมนี้ผมไม่รับปากว่าจะมาเล่นจริงจังเพราะว่าดูแล้วน่าจะต้องจ่ายหนักพอสมควรเลยนะครับเพื่อตัวเองจะได้เก่งๆ <laughs> โอเค ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับกับ Three Kingdom Origin หรือสามก๊กยุทธจักรแห่งขุนพลนั่นเองนะครับฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยถ้าทีมงานมาเห็นจ้างได้นะครับผมชอบสามก๊กอยู่แล้วนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ